ครับก็สวัสดีครับวันนี้ มาอัปเดต เมลอน <laughs> แต่วันนี้เราจะมาให้ดูผมใช้อะไรฉีดบ้างอะเนาะ อันนี้จะเป็น จุลินทรีย์ บี เอส ไว้สำหรับลดกับฉีด นะวันนี้ ส่วนอันนี้เป็นสังเคราะห์แสง น้ำหมักปลา น้ำหมักชมพู่น้ำหมักผลไม้อะนะนี่อันนี้หอม วันนี้ ยังไม่ใช้สามตัวครับผมใช้ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ดู สิบห้าวันตั้งแต่เพาะเมล็ดนะ สิบห้าวัน ชุดแรกครับอันนี้ยี่สิบแปดต้นอ่าใคร อยากจะลองปลูกก็ลองมานะครับเนี่ย อ่าอันนี้ยี่สิบแปดต้นนะเป็นพันธุ์สายพันธุ์ไทเฮาครับ อ่าลูกจะออก สีทองทองมีตะข่ายเป็นตะข่ายครับนะ น้ำหนักอยู่ที่สอง สองจุดสามถึง ทำเก่งจริงก็ประมาณสี่โลนู่นนะครับนะอ่า สามโลกว่าประมาณสี่โลประมาณนี้ครับไม่เกินนี้ แต่ผมทำเคยทำได้มันทำได้แค่สองโลสองโลนิดๆยังไม่เก่งครับอ่านี่ สิบห้าวันนะครับเนี่ยของผมมันยังเขาเรียกว่าอะไรสิบห้าวัน หลังจากเพาะเมล็ดนะเพราะว่าผมผมมาลงเอาลงลงถุงก่อนนะ ไม่เหมือนบางคนเขาลงสิบห้า เจ็ดวันสิบวันเขาลงถุงเนาะอันนี้ผมมาลง เอาลงก่อนลงประมาณ มีใบเลี้ยง ใบเลี้ยงเดี่ยวใบเดียวผมมาลงแล้วเออเนี่ยเดี๋ยวให้ดู อ่านี่ จะให้ดูเนาะ ตอนนี้มันมีประมาณสี่ สี่ใบมั้ง อ่าประมาณกำลังใบที่สี่กำลังงอกก็ประมาณนี้ วันนี้จะฉีด บี เอส ครับ บี เอส กับไอ้นี่ กับทั้งฉีดทั้งรดครับวันนี้เพราะว่ากัน เขาเรียกว่ากันเชื้อราอ่ะฉีดฉีดให้ชุ่มๆก็ได้พวกนี้ไม่เป็นไร ฉีดไป อ่าฉีดครับ อ่าไอเหมียว ไอเหมียวบ้านผม <laughs> ฉีดชุ่มๆเลยครับตอนเย็นๆนี้ฉีดได้เลย กันเชื้อราเนี่ยเนี่ยใบจุดๆอย่างนี้เนี่ยแปลกๆเนี่ยผมกลัวมันก็นั่นเนี่ยเห็นไหม ฉีดชุ่มๆไปเลย ฉีดทุกต้นครับ ฉีดไป ฉีดใต้ใบด้วยเอา ฉีดใต้ใบจะดีนะผมว่านะ เนี่ยนี่ใบไหม้ด้วยมีใบไหม้เลยนะ ฉีดกันไป